วันนี้วันโกน สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้ครับผม สิทับอันเก่าให้มันชัดเจนว่าซั่น ทายาชาเรียบร้อยชั่วโมงหนึ่งก็โกนขนแขนออก อันนี้สิเป็นเทคนิคสูตรทำเทาของช่างนัทครับผม กะใส่ดำ 5 หยดแหน่ 6 หยดแหน่ ก็คือ อันนี้สิเป็นแอลกอฮอล์ลง 2 หยดครับผม ผสมให้ดำกับขาวผสมกันครับ เพราะว่ามันสิใช้แทนมิกได้ครับผม เพราะว่าแอลกอฮอล์นี่สิเฮ็ดให้สีแตกตัวแล้วก็คนเข้ากันง่ายครับผม ก็สามารถทำผสมแทนมิกได้ครับผม น้ำยามิกอะเนาะ ก็ใช้ไฟ 6.5 ครับผม เข็มเบอร์ 23 ไฟอีลิทเหมือนเดิมครับผม ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ตำครับผม เพราะว่างานเก่ามื้อนี้ที่สักไปเด้ ก็พอมันลอกมาแล้ว งานแก้เนาะครับ ก็คือจั่งว่าล่ะ ตรงนี้สิทับซามูไรเด้ครับ เห็นบ่ เป็นช่องดำมาจอแม่แจตามช่องไฟปลา เห็นบ่ครับเนี่ย เพราะว่าสีโทนฮ้อนรอบแรกนี่มันสิโผล่ครับ เวลาลอกมาน่ะ เพราะว่ามันจะยังบ่ได้ตัดเกล็ดช่องไฟเกล็ดปลานำ แล้วก็บวกกับนี่เป็นสีโทนฮ้อนครับผม ไปทับงานญี่ปุ่น เป็นซามูไรมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิด ตรงแขนอ้ายพี่อาร์ตเพิ่นนี่ครับ ลูกค้าเพิ่นนั่นล่ะ ก็คืองานเก่านะครับ ก็ธรรมดาสักไปแล้ว มันก็สิโผล่ขึ้นมาเวลาลอกน่ะนะ เฮาก็ต้องซ้ำอีกรอบสองเพื่อให้มันสนิทนะครับ ให้มันมิดกว่าเก่า ก็มันมองแล้ว มันยังเหมือนเป็นบ่ชัดเจนปานใด ก็เลย พี่อาร์ตก็เลยให้เฮ็ดตรงปลอกแขนครับ มื้อนี้ก็เลยคุยกันว่า ลงสีตัวปลากับแบ็คกราวด์ตรงใต้ท้องแขนก่อน เพราะว่ามันทับกับงานเก่า มันทรงมัวๆ ว่าซั่นว่า ก็โอเคครับผม ก็ใส่สีเทาแหน่ สีขาวแหน่ แล้วก็สีดำ 100% ครับผม มาแยกโขดหินกับแยกน้ำเนาะ ตรงน้ำอันเก่านั่นก็งานเก่าก็โผล่ครับ แต่หากเอาขาวลงมาก่อน แล้วก็เอาเทา 5 หยดตามลงไปอีก ให้เป็นน้ำอะนะครับ เห็นบ่ ก็ธรรมดาครับ งานแก้มันก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะ ถ้าสิใส่เงาจางๆ นี่ งานเก่ามันก็โผล่ครับ อย่าลืมนะครับ มันเป็นเส้นซามูไรอันเก่าครับ เป็นงานญี่ปุ่นบักเข้มเลยเด้ ก็ต้องเอาขาวกับเทามาผสมกันครับ ให้มันเป็นน้ำ น้ำสาด น้ำก็สิใสๆ ขาวๆ ขุ่นๆ เนี่ย ก็ประมาณนั้นครับ จักน้ำห้วยน้ำฮ่องหยังอะเนาะ น้ำมันสาด จักสิว่าจั่งใด น้ำถืกโขดหินมันก็ต้องสาดกระเด็นไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ตรงนี้สิเป็นดำ เอ้ย สีแดงครับ แดงลึก เอิ้นแดงเลือดนกนี่ล่ะ ก็ตรงท้องเนาะ จะเฮ็ด ต้องการให้เฮ็ดให้ตัวปลามันกลม ก็ต้องเอาข้างล่างสี ก็แล้วแต่มิติงานครับ เพราะว่าจินตนาการของช่างแต่ละคนบ่คือกัน ก็ต้องการเฮ็ดให้ปลามันมนมันกลมนะ มันโค้ง ก็ต้องเอาท้องสีเข้มๆ แหน่ ตรงหลังก็จะเป็นสีส้ม ตรงกลางตัวก็จะเป็นสีแดง แดงสด ตรงท้องก็จะเป็นสีแดง แดงลึก เฮ็ดให้ตัวปลาโค้งครับผม มันเหมือนมีชีวิตเนี่ยนะ ให้มันโค้งๆ มนๆ แหน่ บ่แม่นตัวเดียวมีสีเดียวเด้ เป็นเทคนิคครับของช่างแต่ละคนนั่นล่ะ เทคนิคปลามันมาแบบนี้ ถ้าอยากให้มันโค้งก็ต้องมีจักสองสีสามสีแหน่นะครับ ถ้ามันเป็นสีเดียวเบิดเขาเอิ้นงานแบนตั๊ว เหมือนคือจั่งแปะไว้แขนซื่อๆ นี่ ปลาบ่กลม บ่มีมิติ บ่มีชีวิตชีวาหยังเลยต่อไป ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณพี่อาร์ตครับผม จากร้านภัทร ภัทรก่อสร้างครับผม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเนาะ ครับ มาปูเป็นประจำครับ แขนนี่หลายรอบไปเด้ครับ งานแก้ครับ ต้องทำใจเนาะ ตรงข้างบนก็เป็นปลาตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีฟ้าสีน้ำเงิน เดี๋ยวรอบหน้ามาซ้ำให้มันชัดๆ ครับผม ใจเย็นๆ ครับ งานแก้ เพราะว่าถ้าอยากให้มันเหมือนงานใหม่นี่ ต้องเก็บสองรอบครับผม สองรอบนี่เชื่อว่าน่าจะชัดเจนนั่นแหละ รอบนี้ก็ใช้เวลาไปปัดมือครับผม มาแต่ก่อน 9 โมงพุ้นล่ะ มาก่อนช่างอีก บุ้ย มาแต่เช้าอีหลี ก็ขอบคุณมากๆ ครับผม เลี้ยงกาแฟทุกรอบเลย ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนเลยครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลย ก็ได้ไปเรียบเรียงค่อยๆ ตอบทีละคอมเมนต์ครับ ถ้าค่ำมาก็ช่างนัทนะครับ เป็นคนตอบม่วนนี่ครับ มาตอบคอมเมนต์ลูกค้าเนี่ย เว้านัวหัวม่วนกันอยู่ โอ้ย ขอบคุณมากๆ ครับผมที่เข้ามาเป็นหมู่พูดคุยกัน เข้ามาคอมเมนต์ได้ครับ ขี้ร้ายงามผิดถูกจั่งใดก็ว่ากันไปครับ เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม โอ้ย แน่นเปี้ยครับ แบ็คกราวด์แขนนี่บอกตรงๆ เลย ไปเบิ่งเอาโลดเนี่ย ปลามันอ้อมแขนครับ จักสิถ่ายจั่งใดก็วิดีโอแล้วครับ หมุนหล่วยมาโลดเนี่ย เห็นบ่ครับ น้ำกับโขดหิน เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน 9 โมงเช้ากับดารุมะตัวสีแดงๆ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ